ครับมาดูวิถีเด็กบ้านนอกครับ ไปได้หมานมาพันหนึ่ง โอ้พันหนึ่งบอกว่ายังไม่หมานเลย โอ้รถเปื่อนขี้ตมครับผมจอดล้างรถจะเข้านะครับผม นี่ครับทุ่งนาผม มีน้ำ น้ำคลองครับ ครับมื้อนี้ก็หมานอยู่ครับผม นกเจ้าครับผมกับนกเขาใหญ่ครับผม พอได้ลาบครับ นี่ครับ มากับพี่เสือครับผม พี่เสือจากัวครับมื้อนี้ สี่ห้าเจ็ดจากัว โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ย เนี่ยพานหนึ่งกับ ตีชะโดครับนี่